วิดีโอนี้มีผลิตภัณฑ์ที่วลาและนิกกี้ช่วยสร้าง
ไปกันเลย เช็คเช็คเช็ค เจ๋ง เย้
ฮะ นิกกี้ มาเล่นด้วยกันเถอะ เร็วเข้า มาแข่งรถกัน
เราต้องมีรถมากกว่านี้
เย้ ไปกันเลย
เจ๋ง
เอาแล้วนะ เจ๋ง มาแกะเล่นกันเถอะ
เย้ นิกกี้ทีมรถ Monster Truck
วลาทีมนักแข่ง นิกกี้มาเริ่มกันเลยเถอะ
เอาเลย
โอ้เริ่มเร็ว
ทีมของผมชนะ
ไม่ทีมของพี่ชนะ มาแข่งกันใหม่
ใช่
ไปกันเลย พี่จะชนะแล้วนะ
ไม่ผมต้องชนะ
ไปกันเลย ว้าว ฮะ
เร็วเข้า
ทีมของพี่ชนะ
Challenge ต่อไป เย้
ไปไปไป
ทีมของผมชนะ ปี๊บปี๊บ
ไปกันเลย ไปกันเลย ฮะมีรถเต็มเลย เจ๋ง เฮ้ นี่ที่จอดรถพี่นะ
ไม่
ผู้ปกครองครับ เรามีของเล่นเยอะแยะเลย ดูแล้วว่าเรามีของเล่นอะไรสนุกสนุกมั่ง โปรดเข้าไปดูได้ที่ vladandnikitoys.com คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลย